ลงเสาหนึ่งเนาะ
แม่น
เอาลงมือเช้านี้ได้บ่อ้ายนี่
แม่นตอนนี้เวลา9 โมง
โอ้แล้วตอนนั้นพักก่อนบ่
แม่น
ย่อเรือไทย
ยอเนาะยอ
ยอเฮือใช่
เอามือเอายามมันเนาะ
เราจะโมงก่อน
9 โมง 9 นาที
9 โมง 9 นาที
เพื่อสีนั้น
สองคนนะ ไปสิเต็มนี่ก็พอแห้งเนาะอ้ายเนาะ
บ่เต็มง่ายปานใดเด้
เต็มง่าย อากาศร้อนๆมานี่เนาะโดย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงจะเป็นพ่อหรือแม่อยู่ทางต่างประเทศเนาะเอื้อยและอ้าย ที่หักแพงสบุนบ่ชูสุสุคน ทักทายกราบสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย มานี่กับพี่ทางสบุนก็เข้ามา ธรรมศาสตร์ทงไห้ทงหน้าอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดี เขามาเยี่ยมมายามเนาะทาง อ้ายเพิ่นมานี่ ก็ได้ยินว่าสิมีข่าวดีได้บ่นี่เนาะโอ้ย มีข่าวดีสิมีเสาลงดุมมื้อนี้ เพิ่นบาสิมาย่อซอยเพิ่นมันแล้วดอกบ่จัก เพื่อเดียวไปคือคนหลายแท้เนาะ ปาโต
สีทองเลยบ่ เห็นเอาบ่
คือว่าโอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> อากาศร้อนๆต้องเอาเย็นๆมาฝากเนาะ
แม่น เรามีเย็นๆ
เย็นๆคือน้ำก้อนไปพี่น้องเอ้ย พอปงไปพูดหาหมองกับรถเนี่ยแล้วจอดอยู่โฮมพี่
ตกห้องแล้วเมื่อคืนเนาะ
แต่ว่าถ้าไอ้อ่านนี่ก็สิบ่แห้งปานใดบ่จักเนาะ
บัดบ้านเฮาคือแห้งแต่เมื่อคืนว่ะ ฟ้าผ่าเขียวเสมออยู่
งัวถึกกินนี่เบ็ดเด้งๆได้เนาะ หน่อยเรามาไทยหุ่นหน้านี่ย่างยากได้นี่
แม่นเลย
ก็ว่าย่อเสาขึ้นมานี่เนาะ ย่อเสา เราก็บ่ได้เข้ามาหลายมื้อเติบให้พี่น้องเลย คาเวียกเนาะ ไปทางหนึ่งวิทย์ทางหนึ่งให้พี่น้องเลย ไปลายไปคำไปมืดคือคนอื่นก็บ่ได้เนาะ
มีหลายคนครับ
ไป
โอ้ผมไม่ขึ้นเลย
ดู กำลังสิเตรียม
เอาลง
เสา
กำลังจะเอาเสาลงหลุม
กำลังสิเอาเสาลงดุมลงดอกดุมหนึ่งเนาะ
ลงแล้ว
ลงหลุมหนึง
ลงเลือเสาหนึ่ง ปาโถ
ตอนนี้ยังคัดกระเบื้องไว้อยู่นี่ครับ
ขัด
เลือกกระเบื้องอยู่ว่าจะเอากระเบื้องแบบใดเลยเนาะ
ทั้งสร้างเพิ่นผู้
เฮ้ยเราตรงทางทางไหนบ้าน
พุ่นเด้อ จักวันนี้ ไอ้อาจจะจงข้างในได้บ่นี้
ใช่เลยตัวบัน
ปีนขึ้นเลย โดยสบายดีเนาะ อ๋อกำลังคัดกระเบื้อง
ไปฟังได้ไป
ตัวนี้ลงเลย
เออเอาลงหันแล้วเอาออก
ให้เพิ่นเลือกกันเบิ่งเพิ่นเลือกกัน
เดี๋ยวเป็นเก่าก่อนครับเป็นเก่าก่อน
เอาเพิ่นให้
เอาอะไรก่อนก็ได้ให้เรา
เขาเอาเลือกเอาแล้วนะ
ยื่นให้ตั้งพี่ก็ได้
เนอะ
จมลงเด้อ เออเอาลงแซนเลย
คัดกระเบื้องไว้เนาะ
ตัวแดงสอง
โดยหานี่เด้อ
น่ะ
เย็นเย็นโดย ผู้สร้างเพิ่นมาจากคนเนาะ
พอได้
เรียบร้อย
คู่กันอยู่บ่ให้
คู่กัน เอาแบบฮักแพงกันเนาะ เลือกตัวกระเบื้องที่ว่ามันดี ไม่
ไม่ได้บ่
โอเค
โดย
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเอา
ได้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  ได้ คู่กันบ่
กูอยู่
บ่คู่กับคู่เนาะ <laughs> บ่คู่ก็ต้องคู่แล้ว
บ่ตอนนั้นเอาลงลุ่มกันเลยก็ได้สิ
บ่มันได้อยู่ไหน
เอาขึ้น
โอ้ยังใหม่อยู่ได้นี่เนาะ
ไม่ก็มี
แม่น
เบื้องที่ว่าสิลงแบบนี้ ลงเสาหนึ่งเนาะ
แม่น
เอาลงมือเสานี้ได้บ่อ้ายนี่
แม่นตอนนี้เวลา9 โมง
โอ้แล้วตอนนั้นพักก่อนบ่
แม่น
เอามือเอายามก่อนเนาะตัวน่ะ
ลาเก้าโมง
เออ
ข่าวว่าสิย่อเสาไว้ว่าไปย่อเสาซอย แอบก่อน
เออ
มาประทัดมาว่าสิว่ามาไปเห็นแกล้เสาเดียวนึงว่า
แม่น
เออ สบายดีเด้อโดย
โดย ตัวนี้จะเป็นตัวเก้าเนาะ
แม่น
เอาก็แข็งนี่
แข็งกระเบื้องรุ่นตะกี้เนาะ
เออแม่น ยังใส่ได้
หนาเนาะ
เอาเถอะ
สร้างอยู่ในบ้านนี่บ่อ้าย โอ้คนที่พัดตัวใด
แม่น
อย่างเนาะ
แม่น พัดแบบเดียวกัน
แบบเดียวกันไว้
ไว้ไป นี่ไง
เบิ่งคนพัดกระบอกกระเบื้อง
มันบ่ได้แยะก็ได้
ตัวที่มันยกเสานี่เช็ดยังว่า เช็ดกระปุกเช็ดคานกระดาษบ่
เงินครัวกับผม
พร้อมกันเลยบ่จักต้นไหน
เข้าเบิ่งในปะ
ได้ไว้ครับผม เข้ามาข้างใน
เข้าในปะ
เดี๋ยวไอ้เราอันใดเฮ็ดได้กันก็ได้
นี่เลยเข้ามานี่
ไป
ก็ได้อยู่ นะไปนี่ก็ได้
พอดีเลยให้สร้างแล้วพักผ่อนก่อนเนาะ
<laughs>
ไม่เป็น
เออก็เว่าช่วยกันนี่แล้วโอ้ย
ย่อเรือไทย
ยอเนาะยอ
ยอหัวใส่
เอามือเอายามมันเนาะ
เราจะมุ่งก่อน
9 โมง 9 นาที
9 โมง 9 นาที แต่วันนี้ตัวที่เหลือได้จะมุ่งก็ย่อบัด
9 โมง 9 นาที 9 วินาทีอีกไหม
บ่เตียงมาทำ
เอา
นี่คือย่อขึ้นเสาแรกก่อนเนาะ
เอา
ขึ้นเสาแรก
นั่นกัน
มันหนักแน่นแหละแต่บ่เลยบ่ไหวแน่แต่เลยพาทีมงานมาซอยแน่
หลายคน
สี่คนได้ยองเช้า
บ่ ทางอันสร้างเพิ่นมาจากคนหาคนบ่
สี่คนบ่เคย
อ๋อ
โอ้สี่คน
คือปุ๊บโมแม่นเป็นมาเลย
ว่าดินน้ำหรือว่าอันเป็นสร้างน้องกัน
อืม เนาะ
<laughs> ว่านางเป็นกำลังใจเนาะ นางเบิ่ง
เอ้า
นี่เป็นห้องน้ำ
ขุดแล้วบ่อันนั้นน่ะ
พูดเลยได้บ่
เอ้า
จักเม็ดนี่อ่ะ
ทำมันมาจากมือคืออันขุดเลยเนาะ
2 เมตรจักท่อนี่
สี่
สี่ท่อ สี่ท่อกับพ่อเนาะ
อืม
แต่ว่าที่เฮ็ดทั่วไปตะกี้หัน 6 ท่อเนาะแต่ว่าสี่ท่อกะ
แม่น โอ้ยสีทอนี่ก็เพื่อสีอันนั้น
ปันไดใส่เนาะสองคนนะ เพื่อสิเต็มนี่ก็พอแห้งเนาะอ้ายเนาะ
บ่เต็มง่ายปานใดเด้
เต็มง่าย ถ้าเฮ็ดทั่วไปคือมีสองกลุ่มเด้ลงฝั่งละหกฝั่งละสามท่อแต่นี่
แม่น
กลุ่มเดียวเนาะ อันนี้น้ำฝนด้วยน้ำออก
น้ำบ่อ
น้ำบ่อเลยบ่อ๋อน้ำออกเนาะ
ฟองหนึ่งพอดี
ใช่
ท่อหนึ่งพอดี
ทอหนึ่งพอดีเลยบ่นี่
อ๋อ
น้ำใสค่ะก็ดีเนาะ ตอนยังไม่ได้ใส่ตั้งมาดิ่งกันตั้งมาไว้ใส่ก่อนดิ
<laughs>
เขาบ่ได้มาจากมื้อนี่ คือว่าไวอยู่นี่
3-4 มื้อเลย
ฮะ
แม่นบ่
ฮอดบ่
ฮอดแล้วเพิ่นมาเฮ็ดเองมื้อนี้มื้อที่สาม
โอ้
แต่เพิ่นบ่ได้มาบ่แม่นหามื้อ
โอ้
โอ้
ยากก็
ปานนั้นคุณบ่อาย
เนาะ
ไปเข้าห่มไป
<laughs>
แสดงว่าเฮาบ่ได้มาสามมื้อสี่มื้อค่ะ
แม่น
ดีเมื่อนั้นว่าสิมาก็พอดีไปซื้อที่ให้บ่ซิง
แม่น
เนาะตั้งแต่แม่ได้เฮ็ดหยังซะนะ
ปลูกบ่อัน <laughs> ฟังคือเสียงสะบุญแล้วว่ะ
บ่ได้คือนะ
<laughs> บ่คือแล้วเบิดโตเลยแหละแม่น
ว่าทางไหนแล้ววะ
เอ อบ่
เสียงคือเสียงสะบุญได้เย้ยว่าฝนตกเมื่อคืนนี่
คือบ่เห็นรถบัดนี้คือบ่เห็นรถมาบ่เออ
ยันว่า เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอิหยังยันว่าไหม้อิหยัง
โอ้ได้ยินแต่เสียงแล้วว่าแต่บ่เห็นรถ
ไปย่างไปหาทางแม่แล้วป่ะแล้วบ่ถ้าเกิดบ่ยังเกิดเก่าบ่
เดี๋ยวมันเก่าซะ
โอ้
เฮ้ยเนาะ
พังเต็งเฮิงเข้ามาอะไร
บ่ย่านว่ามีไม้มีหยังย่านว่ากับ
มึก บ่กับอีกเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งเลยจ้ะบ้านเฮาคิดว่าสิเนาะ
บ่ได้มีฝนบ่เมื่อคืนนี่
คิดว่าสิ โอ้
ก็นั่งอยู่แม่แดมหารถคือบ่มี
มันยังนี่นะขุดดิน
ขุดเอาตัวอันดินทรายหันไปถมมันดิมันเป็นอันเหนียวหัน
อ๋อ
แล้วพอดีขุดที่ดินตัวนี้พังลงบาทนี่ให้มันอยู่ทางตารางซะ
ตัวมันเหนียวๆนี่เนาะ
โดยให้มันแล้วซะบาดนี้
มันเหลือทำนี่เนาะ
โดย
ให้ถมมันจะเอาถมตัวนี้
โดยพังลง
นั่งคุยไปคุยมาห้อยบาด
พอดีแล้วเนาะ
พอดีได้นี่
พอดีมันแล้วเลย
ดี
เพียงเลยเป็นบวกยาง
มันก็ค่อยเป็นค่อยไป
พอดี
นะพอดีแหละตรงนี้แหละ
เอาแน่มามันสะบุนแหละเสียงแบบนี้ว่าแน่พารถเอาไม่ใช่
รถจอดไว้พุ่นนี่
พูนคิดว่าย่านว่าไอ้ฝนตกแห้งย่านว่ามันลมแถวนี้เลย
เดี๋ยวย่อแล้วไปจักว่า
โดย
โดยโดยเว้ากันเพลินเลยเนาะ
เนาะ
สบายดีตาม
นั่งอยู่ห้องไม่ได้
แม่นแล้วนี่มาอยู่นี่นี่นั่งนี่
ห่อนซับ
อ๋อ
อยู่พื้นเทียงกันแดด
แบบ
เอาได้นี่
เนาะฮ้อนอบอ้าวดีแบบอันนี้
ฝนตกลงมาจะว่าพืชอีกว่าจะเข็ดเอาจะคือผลเอาจะคือเฮ็ดแน่วันนี้ย่านพืชรอบจองนี่
กระแสกำลังมาแห้งในตอนนี้เลื่อนไปแซกก็เห็นแต่เพิ่น
แม่น
เฮ็ด
อ้าโธ่
กำลัง
เอาเฮ็ดมันกำลังออกไอ้
กำลังแตกกำลังระเบิดตอนนี้
เฮ็ดนะบ่ทำ
แม่น
บัดนี้มันระเบิดอยู่รักษาสิ
แต่แม่นแต่ละคนเอาเมื่อนี่เป็นหาบเป็นในนั่นเลยน่ะ
เพราะมันเอาเฮ็ดนี่
เพราะว่านาลาอันเพิ่นดินละครหลังได้ยังบ่ซ้ำเฮ็ดเฮาอ่ะเลื่อนไปแซกก็เห็นแต่เฮ็ด
แม่น
เพราะว่ามันออกแล้วมันถือพ้นบนตกแล้วมันก็กั้นเลยกั้นมันพ้นลิ้นลงมามันก็สิพืชอีกได้บัดนี้
มันขึ้นอีก
สามซ้อนเด้สามซ้อนเกิดเด้เฮ็ดน่ะสามเทื่อ มาวันนี้สิบ่ได้ย้ายครัวย้ายหยังเลยบ่จักบาดนี้เนาะ ขนาดบ่ได้มาดำมือมาจนได้
เพราะว่า
อันคือ
คือว่าเป็น 20 มื้อนี่แหละ
ป้าแพงบ่ยังคัก 20 มื้อ
เอาสิเอา
ให้อ่านมื้อที่สี่ มื้อที่สี่ห้ามื้อ ทางนั้น 20
20
เอาถามอยู่ ถามน้องว่า อ้าว สะบุญบ่ได้มาเถิง
เฮาเมื่อนั้นก็
ไปซื้อที่
ว่ามื้อก่อนหันพระอาจารย์นัดไป
เออ แล้วก็
หลังจากพระอาจารย์นัดเขาตื่นมาก็ไปซื้อที่
แม่น
แล้วเมื่อวานนี่ไปหาลุง
แม่น ทางอันนั้นพุ้น
ซื้อที่ให้ทางบ่อสิงเพิ่น บ่อสิงรูปหล่อแล้วบ่เราเพิ่นสิงผมยาวแล้วบาด
โอ้
บ้านเฮานี้
บ่
ซิโนเฮานี้
นี่
โอ้ ทางวัดถ้ำเจียพุ้น
แถวบ้านพักกะยานี่เด้
ลูกสาวเจ้าบ่อ้าย
ลูกสาว
คือเลยเนาะ
เนี่ย
เห็นว่าลูกสาวอะ
ลูกสร้าง
โอ้
เป็นสีส้มดีแต่ลูกหลานอยู่แล้ว ทั้งลูกกับหลาน
แม่น มานำพ่อ
เป็นเอื้อยฮักเอื้อยแพง
อยากมานำอยู่นี่ อยากมาหานี่แม่นี่เด้
สบายดีแล้วบ่ล่ะ
โดยเพิ่น
ชื่อน้องหยังนาง
น้องใบเตย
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 โอ้ เด้ออ้ายเด้อ เบิ่งน้องใบเตย
เบิ่งแล้วบ่ย้านมันกัด
เพิ่นเคยดิ้นบ่จักอันนี้
เคยมาหาเด้
เฮียนอยู่ห้องใดลูก
ป.2
ป.2 โอ้ จักปี ป.2
12 ปี
12 ปีอยู่ห้อง ป.2 โอ้ย ว่าเฮียนช้าเด้
แม่น คืออันนั้นแท้
แต่เก่าซำนี้ขึ้น ม.เลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น ได้ 12 ปีก็ต้อง ม.1 ม.2 แล้ว
แม่น เทื่อก็ขอไปกรุงเทพฯนะแม่ อันนั้น
อ๋อ
อ๋อ ไปซ่าอยู่ในหั้นเด้อ ซ่าไป
แม่น
เอาแม่ไปไทยเลย เจ้าไปไทยนะแม่บ่
โดย
บ่ บัดแม่กลับมาจังเฮียนสิบ่
ขอไปสองเทื่อสามเทื่อจ้ะ
แม่นได้ซ่าอยู่
แต่ตอนนี้หันมาเฮียนอยู่บ้านเฮาแล้ว พ่อกับแม่ไปไทยบ่ นางจะไปนะแม่นะ
บางเทื่อก็สิได้ไป บางเทื่อก็บ่ได้ไป
สิได้เนาะ ไปเฮ็ดเวียกหยังอยู่ไทยล่ะ
เลี้ยงน้อง
เลี้ยงน้อง
โดย
แม่บ่เลี้ยงหรือเจ้าเลี้ยง
เฮาเลี้ยง แม่เฮ็ด
เฮ็ดเวียก
โย เจ้าเลี้ยงน้องเจ้าเองบ่
เลี้ยงน้องเขาเอง
โอ้ หรือว่าเลี้ยงน้องกันไว้รับจ้าง
แม่น
เฒ่าแก่นะ
เออ
เพิ่นอาชีพ
โอ้ เลี้ยงน้องก็ได้นะซ้ำนี่
แม่น
มาแต่เช้าก็ครัวก็มานี่ เออ ว่าขาดมือเลย
เออ เพิ่นคือสิเล่นกับอันนี้คักเนาะ
เพิ่นก็อยู่คนในบ้านนี่บ่ อยู่ไสเฮือนเจ้าอยู่ไสล่ะ อยู่ในซีดูนี่
ກັບແລ້ວບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ໄປນະ.
ກັບໄປໄຫນກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກັບໄປຖອຍຫຼັງນະຕິ.
ກັບແລ້ວບໍ່? ເອົາ ເດີນທາງປອດໄພ.
ມາກ່ອນ ເມືອກ່ອນ ມາຫຼັງ ແມ່ນ ເມືອຫຼັງເຮົາເນາະ. ຊ່າງເພິ່ນກໍລໍຖ້າໃຫ້ຍໍເສົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລະລະຫວ່າງການລໍເພິ່ນກໍໄປເລືອກກະເບື້ອງໄວ້ກ່ອນ. ໄປເລືອກກະບອກກະເບື້ອງ.
ຄືແບບມັນເຮັດສ່ວນໃຜສ່ວນມັນໄດ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຕໍ່ກັນເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນອັນນັ້ນກັບຫ້ອງນ້ຳເລີຍ.
ໂດຍ.
ຄົວກັບຫ້ອງນ້ຳເລີຍຕົວເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດແຍກຫຼັງ
ແຍກ ຂອງມັນ. ແມ່ນ ເຮັດເປັນແຍກເລີຍ.
ແຍກ.
ແຍກກໍດີຄືກັນ.
ຖ້າສົມມຸດວ່າອະນາຄົດ ຖ້າອ້າຍລາວມີເຮືອນມີຊານຢາກຕໍ່ອອກມາກໍເປັນເຮືອນຫຼັງ
ແມ່ນ ເປັນອັນນັ້ນເລີຍ.
ບໍ່ກ່ຽວເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືຊິປະມານນີ້ນະ. ຍັງເຫຼືອອີກຈັກຕົ້ນກໍບັດນີ້ອ້າຍ?
ສາມ.
ອີກສາມຕົ້ນ ໄປຕໍ່ອັນກະເທີບນັ່ງຫຼິ້ນ.
ເອົາ ຕໍ່ອີກກໍໄດ້
ເນາະ. ອີກເຄິ່ງນີ້ດອກເນາະ ທັງບໍ່ຊຽງກັບພາບໍ່ບຸນໄປອອກລົດໃໝ່ມື້ນີ້.
ແມ່ນ.
ເບິ່ງຄລິບກີ້ນີ້ ປໍໂຕ
ແມ່ນ.
ຈວດມາບໍ່?
ປ້າຍແດງ.
ແຕ່ກໍຈວດມາແລ້ວ.
ກຳລັງປ້າຍແດງມາແຮງ ກໍເບິ່ງກ່ອນ.
ມື້ວານນີ້ ຍັງບໍ່ຈົບ ມື້ວານນີ້ກໍຈົນມືດໄດ້ມື້ວານນີ້.
ໂອ້ ເພິ່ນພາທາງບໍ່ບຸນໄປອອກຖອຍລົດໃໝ່ມື້ນີ້.
ໄປຮັບນ້ອງໃໝ່.
ໄປຮັບນ້ອງໃໝ່.
ແມ່ນ. ສະມາຊິກໃໝ່ດ້ວຍແຫຼະມື້ນີ້.
ຮັບອອກມາແລ້ວບໍ່?
ກະເຫັນເພິ່ນນັ້ນຖ່າຍຮູບຖ່າຍຫຍັງກັນແລ້ວ ກໍຄືຊິເອົາມາເລີຍແຫຼະ.
ຂອງເພິ່ນນີ້.
ເອີ
ຮັບນ້ອງໃໝ່.
ໂອ້
ຮັບນ້ອງໃໝ່ຂອງລຸງບຸນ.
ແມ່ນ.
ຂອງໃຜລູກ?
ຂອງສາວທອງບໍ່?
ແມ່ນ ເບິ່ງຄລິບສາວທອງເນາະ ເອົານ້ອງສາວໄປເບິດເລີຍ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ເດ້ເນາະ ຕົງນີ້.
ໂອ້
ໄປບຸກບືນ 4 ຄູນ 4 ຂີ້ຕົມມາໃຫ້ອ່ານນີ້ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງບາດນີ້.
ນັ້ນແບບດຽວກັນກັບຂອງບ່າວຕຽງ.
ແຕ່ກໍຊວດ
ບາດນີ້ລະບໍ່ຢ້ານເນາະ ຂີ້ຕົມແຖວນີ້ບາດນີ້.
ເອີ ດີໃຈນຳເພິ່ນເນາະ.
ດີແຫຼະ ເພິ່ນໄດ້ ເຮົາຊິພໍເຮົາໄອ້ອັນນັ້ນ
ເພິ່ນໄດ້ໂທ
ໂທຫາເພິ່ນ ເອີ.
ເຫັນໝູ່ໄດ້ເຮົາກໍດີໃຈ ແມ່ນໆ ເພາະວ່າໃນເຂົາເຈົ້ານີ້ກະ ການເດີນທາງກະຊິກົວເຮົາແດ່ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າບຸກບືນໄປນູ້ນໄປນີ້.
ມີບ່າວຕຽງຜູ້ດຽວກໍບໍ່ໄຫວເດ້ ລາວກໍນ້ອງເທື່ອຢູ່ທາງໄກເດ້ໂຍ ໂທຫາລາວກໍ
ວ່າແນ່ເນາະ.
ເອີ ຄັນດຽວ
ຕ່າງໄປ
ບັດນີ້ກໍ
ຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ເໜືອ ຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ໃຕ້ ຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ກາງ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໄປຢູ່ທາງດຽວກັນຄຸມື້ນີ້ ຕ່າງຄົນຕ່າງຮັບຜິດຊອບງານຂອງໃຜງານມັນ ຄືຮູ້ເດ້ເນາະອ້າຍເນາະ.
ໂດຍ.
ย่านแต่ฝนได้สิมาตรงจะคุมเสาก่อนนี่ จะได้ตักน้ำออกอยู่ดอกอ้ายเอ้ย เนาะ เบิ่งอากาศนี่
คือว่าเอามา เอามาเนาะ
แม่น
ที่กำๆ มาถึง
บ่ได้คือได้อค่ะ แม่นอีดีเด้อเด้อนี่
เนาะ
มาเด้อนี่
เอาซะบ่
หึ
เอาลงซะบ่
เอาหยัง
เสา
เสานะบ่
จักแล้ว จักแล้ว ขึ้นกับเจ้าคุยกัน
บ่ ว่าอันบ่เตียงให้รอถามบ่เตียงก่อนแม่นบ่ แม่นได้พุ่นได้น่ะ แม่นบ่
พุ่นได้รถบ่นิว
บ่ นี่ผู้ขนัวมาได้พุ่นเนาะ
โอ้ย ตัวอย่างนี่คือเสียงรถแม่นบ่
เสียงรถ
บ่ อันมีหยังซะ อันหมอกขนัวพุ่นน่ะ
เมื่อกี้นี่ตกใจ
มาเลยติ
มาแล้ว
เออ
ไอ้อ่านรถกูผิดเลย
ลุกขึ้นมาถึง
บ่ อันสิแบบขนัวอยู่พุ่นมันแม่นหยังซะ บ่แม่นฝนบ่
ข่อยย้อนเสียงรถน้องนิวนี่ข่อยว่า
อ๋อ
ว่ามาอะไรหลุด
ลุกพุ่นพี่รถ
นี่ข่อยบ่เล่นปะ เหนียวว่าแม่ ลงเหรอ ขุดลงใส่ขุมนี่บ่ อ๋อ ลงบ่เคยเนาะ เหนียวแห้ง ก็เลยไอ้เดี๋ยวไอ้หาเราก็บ่สุภาพ
แม่ เดี๋ยวดัก
ว่า
ว่าออกเคย
ดินเหนียว
เออ
นะบ่ต้องมีเนาะ
ดินเหนียวว่ะเนาะ
ดินเหนียว เออ ดินด่าง ดินเหนียว สุภาพ
เออ
หรือว่าดินตูดแต่สิคือ
เออ
ดินอันนี้หั่นเพิ่นปั้นอันว่าฮูปงัวฮูปหยังก็ได้จังเนาะ
แม่น อันนี้นะเพิ่นอันเด็กน้อยเฮ็ดปั้นเล่นก็
ระวังนี่บัดชะง่ายนี่มันเป็นสารอันนี้ ถ้าข่อยยืนฝั่งนั้นบัดชีข่อยบังกล้องแล้ว
ง่วงคนเจ็ดกล้องเนาะ
เคยสิเด้ แต่ว่าอันคุณน่ะบ่เคย
เจิญบึ้มลงเลยไปยังอันน่ะ
เอายกชับลูกบ่
เอาลงแล้วก็มาค่อยซับซับซับอยู่หั่นนะนะ
บ่ เสียมสิไปขุดจิรอแล้วเนาะ เบาๆ แต่หาหน่อไม้บ่ได้เรื่องลาบมานี่นะ
บ่ได้คนท้องโตหรอก
เฮิน
ฮะ
เลย
เอ้ย ลองของ
เป็นหยัง
ฮะ
บ่ มันจะว่ามามันบ่นั่น
ออกกำลังกายตุ้ยลายเดียวนี้
เลย สบายดีเด้อเนาะ
สบายดีเด้อ บ่นิวเด้อ
เออ
อยากลองเบิ่งได้ พอตุ้ยลาย
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนบรรยากาศ
ก่อน สิบ่ได้อยู่ย่อเสาน้ำอ้ายได้นี่ ฝนสิมาปะอะไร อันฝนสิไล่เลยนี่
แม่นนั่นแหละ
เพราะว่า โอ้ย ไปช่วยนี่ยังเราย่อแล้วได้วะ
<laughs>
มันมาบ่เห็นเสาก็เลยเสาเดียว
เออ
คือสร้างเราเห็นยังสร้าง
เฮ็ดซั่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
ตักดินขึ้น
ฮะ
เบิ่งน้ำลงบ่
ไปเบิ่งปะ มันอันดินมันลงแล้วเนาะ
เจือนเท่าไหร่ว่าจะดินได้นี่มันจะน้ำฝน
แม่น นี่ไปปลาเมแล้วหรือเปล่า
ไปป้าได้บาทนี่ ป้าเสียมเลย
ไปไวๆเลยเนาะ
เตรียมหาคู่น้อยตักน้ำฝน
เออนี่
นิ้วเนาะ
เวลาบ่ให้ดินมันเจือนเวลาหาตั้งเสา
ตรงนี้ครับวันนี้
โอ้
นิว โทรมาอยู่
เพิ่นว่าได้
กำลังเข้ามา
โอ้กำลังเข้ามา
แม่น
ถ้า หาเพิ่นก่อนซั่น
นั่นแหละถ้าชมนำกัน
แต่เบิ่งตัวตรงกันนั่นเด้
เออ
นี่แหละ ลูก
อ๋อลูก น้องอันนี้บ่
แม่นละ เพิ่นยังออกมา
ผสมกันจักหน่อยเนาะพ่อกับลูกผสมกันจักหน่อยเลย
<laughs>
ยังบาดนี้
เห็นยังอะ
เอาเอง
โอ้ โอ้เนาะ
หลุดแล้ว
เออ
ก็สิว่าวู้นะ ใจขนาดเสียงหัว
เออ ก็อันนั้นก็ลูกสาวพ่อนี่แหละนี่
โอ้
ผู้หนึงน่ะอยู่ไทย
มีลูกจักคนเจ้า
สอง
ผู้หนึงหันเฮ็ดจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยได้เลย
อืม
จักปี
จักกว่าเท่าไหร่ลืม
โยเฮ็ดเวียกได้แล้วก็สิ
นี่ก็12
แม่น
14แล้ว
อันนั้นสิกลัวอีดอกเบิ่งนี่
ไปแล้ว
แบบน้อยพริกขี้หนูนะนี่นะ
แม่น
เฒ่าพ่อในเฮือนได้ดอก
แม่น
บ่คืออันยังบ่ได้เฒ่าแต่ว่าลูกหลาย
เวียกหันเลยสบุญ
ฮะ
เวียกหันเลย
แม่นคนแบบนี้เฮ็ดเวียก
หันหันคน
เวียกบ่ได้ถอยเด้บ่ได้ถอยเวียกแล่นสิเวียกเด้
คือเฮานี่ถอยนะเฮาน่ะ เมื่อยนี่ป้ารถ
สู้ได้เวียก
บ่ได้จุดธูปบ่อ้าย
จุดแล้ว
จุดแล้วบ่ไสอยู่ตรงไหน
เบิ่งเด็กนี่
บ่ได้อันนั้นบ่
โอ้
จุดจะทูบ
พี่เด้ แต่งคันห้าคันแปดแล้ว
ไกลเลยสบุญ
อยู่
บ่ได้จุดธูปนั่นได้
เอาเวลา
มีธูปมันน่ะเด้
บ่มันมีเด็กเฮงเด็กบ่เฮงไหน
เอาแบบว่ามันมี ไอ้
ธูปนั้นมันมีต่างหากบ่ได้จุดไกล
แม่นมีบ่ใช้ทูบนั่นน่ะ
แล้วมาจุดให้เพิ่นเบิ่งนำ
แม่น
ผลอยากเลย
เอาลงมาได้ได้นี่
เป็นหยังดอกซ้ำนี่ ฮะ
ไปเพลง
มีหยังก็ว่าจะได้ก็
ฝนตก ฝนตกแล้วเพราะว่าบ่เปียกบ่
เป็นยันเปียก
เป็นห่วงพ่อ หายากได้เนาะสาว
แม่นเห็นเปิดลงมิดแล้วแล่นมาบอกพ่อ
เพราะเขาก็บ่ยันเปียกบ่
โอ้ย่านอยู่ได้เนาะ
หาเขาโฮมได้
แม่น
ไปพ่อไปเชิญกับพ่อพออ่านได้ว่าด้วยนะ
แม่น
บ่ว่าเชิญเราว่านั่นก็บ่ได้พ่อนั่นพ่อพี่น้องเลยเนาะ ไปซันคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนพ่อพี่น้องเลย
แม่น
เอาถ้าเบิ่งน้ำการทางสบุญยังอยู่นี่ก็สิได้เอิบเอิบอยู่น้ำกันอีกเนาะ
ถ่ายอน้ำกันนี่แหล้วเนาะ
โอ้ยถ้าฝนมาแห้งก็สิได้หนีเมื่อป้าแล้วยังขึ้นบ่ได้
ถ่ายอซอยเรานี่แหล้วนี่ เออ
ว่าเนาะ
บ่แห้งดอกสมุน
บ่แห้งบ่
โอ้
ไปจังใดก็สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนเด้อรอถ้าเบิ่งน้ำกัน
อันลงนี่ได้อนี่
ทานสบุญยังอยู่ก็ติดตามคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไปแล้วสบายด
โอ้
สบายดี
ี
ยสบายดี